Sorry ass DJ.
Porsche cayenne
Noise, I can barely hear myself. The drivers are ready, waiting for the green light. Right, here we go.
อ่ะ ขับ Cayenne ครับทุกคน อุ้ย โอ้โห สามรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มันทะเลโอ้โหอยู่อาริโซนาแน่เลย โอ้ยอย่าเบียดครับอย่าเบียดโอ้ย ทางคดเคี้ยวมาก โอ้ยแง่งหินแง่งหินเอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห รอหน่อยรอหน่อยขับเร็วกันยัง รถกระบะอะไรจะเลี้ยวเร็วขนาดนั้นโอ้โห โหดกันจังรอด้วย ผมมันคาเย็นชาเย็นรอด้วย โอ้โหกระโดดเป็นเหยงๆกันเลยอุ้ยย่อ โอ้โห นี่อยู่ที่โลอยู่เลย โอ้รอบสองรอบสอง รอหน่อยรอหน่อย รอบสองเราอยู่ที่6อยู่เลย หาโอกาสแซงฟอร์ดแรปเตอร์เต็มเลยข้างหน้าเนี่ย อุ้ย ขึ้นมาที่2แล้วโอ้งงตัวเอง งงตัวเองครับขึ้นมาที่2ได้ไง เอ้ยอีอ่ะเอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามมาครับโอ้ผมจะไปคนเดียว เฮ้ยก้อนหินแหมหลบแทบไม่ทัน เฮ้ยรอด้วยคันหน้านะ รอหน่อยรอหน่อย อีฟอร์ดแรปเตอร์แน่เลยคันหน้ามันขับเร็วจัง ฮะ ขับเร็วจัง กระโดดเหยงเหยงอุ้ย เอ้ย รอผมด้วย โอ้โหรอหน่อย รอบสุดท้ายครับทุกคนครับรอบสุดท้ายแล้วครับ cayenne ชาเย็น Porsche cayenne แซงที่หนึ่งได้ไหม รอหน่อยรอหน่อยโอ้ยกระโดดเอาละจังหวะนี้เข้าในเข้าใน โอ้ยไม่ทันไม่ทัน เข้าในตรงนี้เข้าในตรงนี้ โอ้ยรอดิตามบี้ไล่บี้ ไล่บี้ครับทุกคน เข้าในเข้าในจังหวะนี้ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ แซงแล้วแซงแล้ว นี่อย่าตามมาอุ้ยยังจะตามมาเบียดเอา อย่ามาแซะ อย่ามาแซะเอา คืนเอาคืน เอ้ยอย่าดิเอาเหรอสู้เหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ขวางไว้ขวางไว้เบียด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 ไว้ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย ยัง โค้งหน้าโค้งหน้าเอ้ยเอ้ยน้ำเข้าอย่ามา เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ย cayenne ของเราเข้าที่หนึ่งจนได้ครับทุกคน
ใครเป็นคนไทย
Porsche cayenne ทานไซบีเรีย โอ้โหครับแย่มันดีครับทุกคน cayenne เทอร์โบอ่ะนี่ cayenne cayenne ขับ cayenne ชาเย็นวันนี้โอ้โหโดน Ford Raptor เบียดแทบไม่รอดโอ้โห คลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ